เฮ้ยฝนกำลังตกแล้วอ่ะ
โอ้ยพายุเข้าแน่ๆเลย
น่าจะพายุเข้าจริงๆแหละ
เฮ้ย มีฟ้าแลบอยู่ทางนู้นด้วยอ่ะ
โอ้โห
กลัวไหมอ่ะ
ก็กลัวอยู่นะแต่ว่า ไป เรามีอะไรจะพูดกับปายอ่ะ
อะไรอะนุก
นุกรู้สึกว่า ปายไม่กลัวใช่ไหมปายปายมากับนุก
เฮ้ยเราไม่ต้องกลัว
ก็นุกอยากจะบอกว่า ปายรู้ไหมว่า ก่อนหน้านี้นุกไม่ได้ชอบ
ชอบ
ผู้หญิง
รู้สิเรารู้ว่านุกเคยชอบผู้ชายมาก่อนใช่ไหมล่ะ
แต่ปายรู้ไหมว่าตอนนี้ ไม่รู้ว่ะ เวลาเราอยู่กับปายแล้วเรารู้สึกมีความสุข แล้วก็ เราอยู่ใกล้ปายแล้วเราเขินปายว่ะ
จะเขินทำไมเนี่ย เอ้วเขินอ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะอยู่ใกล้ปายแล้วก็เขินปาย
เอ๊ะดูท่านุกเขินนี่น่ารักจังเลย
แล้วถ้าปายคิดว่า ถ้าเราเปลี่ยนจาก รักผู้ชาย มาชอบผู้หญิงปายว่ามันเราน่าจะเปลี่ยนได้ไหม
อืม เราว่ามันก็ได้นะ
แล้ว ถ้าสมมุติว่า เอางี้ดีกว่านุกคิดว่า ปายคิดว่านุกจะชอบผู้หญิงทรงไหน
ทรงคือแบบไหนเหรอ
ระหว่างเป็นผู้หญิงที่ห้าวๆกับผู้หญิงหวาน
อืมเราเดาทางไม่ออกอะ ว่าแต่นุกชอบแบบไหนอ่ะ
ๆไม่เดาเหรอ
ก็ก็เราเดาไม่ออกไงเราอยากให้นุกเฉลย
ไม่รู้อ่ะ อาจจะเพราะว่าเราก็เป็นเคยเคยเป็นผู้หญิง <laughs> เราเคย
เอ้าอย่าบอกนะเธอแปลงเพศมาแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่ยัง นุกเคย ก็อย่างที่ปายรู้จักเนาะนุกเคยเป็นผู้ชายที่ชอบผู้ชายมาก่อน แล้วนุกก็เป็นคนที่หวานหวาน
อืม
นุกก็อยากจะได้คนมา ก็น่าอยากจะคบคบกับคนที่เขา ห้าวๆอ่ะ แล้วก็เขามาดูแลเราได้ แต่ถ้าเป็นปายก็น่าจะดีมั้ง
เอ้า
ช่างมันเถอะไปพี่เบสรอแล้ว
ทำไมเขินหนักขนาดนี้เนี่ยไป